โอ้ยสวยมากเลย เห็ดมีแต่สวยๆจ้ะ มีแต่งามๆพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย วันนี้คุณตาจะมาช่วยเก็บ Tänne, tänne. Mitä? เห็ดก็เยอะทุกคนเอ้ย เนี่ยเต็มไปหมด เรียกคุณตามาช่วยเก็บคุณตาบอกว่าจะไปเก็บลูกแดง นู่นจ้ะ โอ้ยงามๆอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย โยโยโย นู่นอยู่ใต้นู่นก็มี อุ้ยดูตรงนู้น ไม่ใช่เละหมดแล้วนี่พี่น้องเอ้ย เนี่ยขึ้นก่อนก็ จะไปบ้านเก่าก่อน ขออนุญาตเด็ดเอาเด้อเห็ดมันเป็นแบบนี้จ้ะอันนี้ถือว่ามันขึ้นลาเด้อจ้ะเด้อ กินไม่ได้ก็ไม่เอาไปเด้อ เอาไว้ก็เป็นเชือกอยู่นี่แหละจ้ะ เนี่ยเปื่อยหมด อันนี้ถ้าสอดมาก็จะเอา ได้ไหมบางส่วนเป็นลาจ้ะ อืม สอดไม่ลง ก็ใหญ่มาก อืม ได้จ้ะ เสียดายเนาะเขาขึ้นลา นะ เยอะแยะไป คลิปนี้มาแบบมาราธอนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายทำแท้จริงมาให้พี่น้องได้ดูนั่นแหละ เปื่อยจ้ะที่เด็ดนี่ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวให้ดูชัดๆเด้อเนี่ย รากของเขามันเปื่อย ขออนุญาตเด็ดเอาแต่ที่กินได้เด้อ ส่วนอยู่ใต้มอสมันเปื่อยจ้ะ อุ้ยข้างหน้าเต็มเลย อืม กู้เสน อืม ปู อึมปริ อืม อุ๊ยอันนี้ขอถอนเอา ถอนเอาจะได้มาแบบนี้เด้อ ทั้งยวงเลยจ้ะ ถึงไม่ถอน จ้ะสวยๆสวัสดีจ้า มาเด้อจ้ะเก็บเห็ดด้วยกันมีแต่ดอกใหญ่ๆเหมือนเห็ดเมื่อกี้นี่เลยจ้ะ หยุมเอาก่อนตรงนี้ โอ้ย ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ปุ้มเดียวเลยค่ะ ปาดเอาได้เป็นปุ้มเป็นปุ้มเลย เก็บเห็ดไปขายอีกเหมือนเดิมเด้อ เมื่อเช้ามีคนโทรมาอีกนะ ป้าโซนเธอไปเก็บเห็ดไหม เห็ดที่เอาไปให้เขาเที่ยวที่แล้วเขากินหมดแล้วจ้ะ เขาเลยบอกว่าเอาไปให้เขาหน่อย อุ้ยพี่น้องเอ๋ย มีแต่ดอกงามๆจ้ะ เก็บแป๊บเดียว ดูเก็บแป๊บเดียว ออนซอน อุ้ยซ้ายก็มีขวาก็มี ไม่รู้จะเอาทางไหนดี อุ้ยงามๆเลยจ้ะ ยาวปึ๊ดเลย นี่ก็มี ตรงนู้นเต็มเลย เรามองมาเมื่อกี้ ขอเด็ดเอาเด็ดตรงนี้ เอ้รากไม้เป็นดิน ดินร่วงมาใส่เต็มเลย ฝนตกรากไม้อย่างเงี้ย ดินร่วงมาใส่ คือว่าหัวมันตะไกกิเล เจอเห็ดเยอะๆไม่รู้ว่าจะตั้งรักแบบไหนดี เอาไม่ถูกเลยพี่น้องเอ๋ย อือหือ ขอปาดเอาเด้อ นี่จ้ะ โอ้ยไม่ได้ดูกล้องภาพหลุดเฟรมก็ขออภัยจ้ะ เห็ดเหลืองจ้ะเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองเต็มเลย ป๊าดคือดอกใหญ่แท้ สามดอกก็พอแกงละมั้งในสี่ห้าดอกพี่น้อง อยู่ใต้มอสนี่ อืม สวยมากจ้าเป็นดอกกุหลาบเลย โพดโพ สามดอกพี่น้อง ดู ไอ้ก็คือบาลาตัว เบียล่ะ ดูเฮ็ดสามดอกพี่น้องเอ้ยขอโทษเด้อโชว์นิดนึง เต็มจอเลยจ้ะ หันมาทางนี้ โกยเอาเนี่ย ว้าว พี่น้องเอ้ยลุ้นด้วยกัน ดู ดูขาเขาก่อน สวยมาก เห็ดฝนชุบเด้อ จะเป็นแบบนี้จ้ะ แต่สวยมาก ปาด ปันจานเรดาเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย สวยจ้ะ นู่นอีกจ้ะทุกคนจ้ะ โอ้ เนี่ย สวยๆเลย ลากเข้าถมอีก ถมลากเอาไว้ อันนี้ก็สามดอกเหมือนกันจ้ะ อันนี้ก็สามดอก ป่าเห็ดมันปูดำยายสน เข้ามาตัดกิ่งไม้จ้ะ เนี่ยสภาพอากาศวันนี้บรรยากาศในป่าวันนี้เด้อ เข้ามาตัดกิ่งไม้แล้วทีนี้ มันทับเห็ดยายสนมดแล้วก็รถเหยียบพี่น้องเอ้ยตรงดอนที่ว่าเห็ดเยอะๆอ่ะ เดี๋ยวไปเอาเห็ดเหลืองตรงนู้นยายสนเคยเห็นเห็ดเหลืองอยู่ตรงนู้น โย่คุณตามาแล้วจ้ะ โย่คุณตาบอกว่าพวกลูกกาลูกแดงก็ไม่ค่อยมี
Minun oma koneeni
ยายสนถึงบอกว่าภาคกลางภาคแถวบ้านยายสนลูกแดงไม่ค่อยมีเด้อพี่น้องเด้อ
Täällä on.
มิตาปะปะซะเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
No niin.
เปเรติปัวลูกโกยตะเกรามาซะ กันตะเรเร
Pienet ne on parhaat. Missä niitä kantarellia on?
คุณตาบอกว่า
Onko niitä
ดอกเล็กนี่เด็ดมันอร่อยอ่ะ Siellä paikka minä muista.
tässä lähellä?
Joo, lähellä tuolla ihan kivi tuolla.
No, otan ne, niin minä vien mennessä pois.
Joo, okei, okei. คุณตาก็หัวเราะไปแล้ว โอ้ย ดีนาไม่จิ้มจอ โอ้ย ดีนะนานาไม่จิ้มจอก็ตกไม่นุนยากก็ก็ตก อุ้ย ยังห่วงเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ตาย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 นี่แหละ ถ้าว่ามาป่ามีหิน ก็ตกไม่นุนยากแล้วก็ไม่แน่ม่อนตัวตัวเลย โอ้ เซ็ตเลย ของจริง ของแท้
Pönttö. Pöntys.
ของจริงของแท้คุณตา พี่น้องเอ้ย โอ้ยกว่าจะได้ ไปหนีป่านี่เถอะคุณตาขาหักไม่คุ้มค่าดอกมันมีก้อนหิน นอกมันยังลึกนะก็ตกปะปะเอ้ยกลับซื้อวะ หนีป่านี่เถอะตา เดี๋ยวเอ็งขาหักบ่คุ้มค่า เนี่ย ว่าจะมาเอาเฮ็ดตรงนี้ แล้วเขาเอาไปกินแล้ว มันจะไม่คุ้มค่าเด้อ ไปป่าไปรถไปไปป่าอื่นปะ นี่แหละไม่ค่อยมาป่าที่ว่ามีหินมีอะไรมัน เรามองไม่ออกมันเป็น หลุมเป็นเบ้าพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ไปหารถไปป่าใหม่ ไม่ไหวป่านี่ จะไม่คุ้มค่า เดินตามทางรถออกไปเนี่ย คุณตาทำอะไรนั่นเนาะ <laughs> แกจะเอาเหงาไม้ไปสุมไฟ <laughs> นี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย กว่าจะได้กระตังเขา แข้งขาหักก็จะไม่คุ้มนะนี่ ออกไปป่าใหม่เด้อ คุณของจริงของแท้เด้อไม่ใช่ว่ามาทำคอนเทนต์ให้พี่น้องดู เมื่อกี้ตกไอเห็นไหมตอที่อยู่ข้างหน้ายายน่ะ แม่เกือบดังหักลูกกระตาลุดละพี่น้องเอ้ย เอ้ย ไปเถอะป่าอื่น พี่น้องอาจจะสงสัยว่ายาย วันนี้ทำไมคุณตามาได้ ยายสนไม่กล้ามาคนเดียว ป่านี่ ทำไมถึงไม่กล้ามาคนเดียว พวกเอ้ย โยโยโย เอ๊ะมิน่าไม่ได้กือตีตัวล่ะแกจะเอาจักรยานเปลี่ยนเฮ็ดกี่ พวกซิ่งมอเตอร์ไซค์น่ะเข้ามาคับในป่า แล้วทีนี้ เขามาล้มคอหักตายอยู่ในป่า แล้วทีนี้ยายสนก็เลยหลอนไม่กล้ามาคนเดียว ย่านเขาขับรถมอเตอร์ไซค์เว้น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 หรอหายวับไปกับตาพี่น้อง เลยให้คุณตามาเป็นเพื่อน คุณตาบอกว่าเดี๋ยวไปป่าใหม่แกจะเอาจักรยานไปทิ้งไว้ให้นู่น จักรยานอยู่ท้ายรถอีกเหมือนเดิม ย่านเด้อพี่น้องเด้อ ไปป่าใหม่จ้ะ บอกว่าฉันทั้งกลัวหมีกลัวผีหลอก คุณตาบอกว่ากลัวทำไมหมีมันชินกับ เอ๊ะมันไม่ น่ากลัวดอกไม่น่ากลัวได้ยังไงพี่น้องมันชินเสียงรถเขาแล้วอะไรไม่น่าสิ้นแน่
No mihin?
ย่านทั้งผีย่านทั้งหมีพี่น้อง ให้คุณตาไปส่งไว้อีกป่าใหม่ก่อนเด้อ ไปเก็บแป๊บเดียวก็ได้เยอะอยู่ เอ้ยดอกสวยมากพี่น้อง มีแต่งามๆถ้าเข้าไปป่าลึกกว่านั้นน่ะคุณตาแกจะกลับบ้าน แกจะไปทำงานที่บ้านแก แกไม่อยู่เป็นเพื่อนบอกว่าไปเป็นเพื่อนฉันนั่งเป็นไรอีกป่านึงเข้าไปลึกกว่านั้นแกไม่ไป ยายสนก็ไม่กล้าไป ให้คุณตาเอารถลงให้แล้วจ้ะ แต่ตอนกลับคอยดูบางทีก็จะกลับเองปั่นไปเรื่อยๆเลาะหาไปเรื่อยๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนกับคุณตาจ้ะ หาอยู่หากินเด้อ วันนี้มีออเดอร์ เขากินหมดแล้วอันเก่าเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะเอามาให้อีกก็เลยพากันออกมาอีก แต่คุณตาจะกลับบ้านจ้ะปล่อยยายสนทิ้งไว้ในป่าคนเดียวนี่ โอเคป้าปะ กี้ตัวเสีย คุณตาไม่ไว้ใจกลัวเขายกรถขึ้นรถไป แกเอากุญแจล็อกใส่ต้นไม้เอาไว้ให้เข้ามาก็เจอเห็ดเลยพี่น้องเอ๋ย อยู่เลาะรถนี่แหละ แต่มันดอกเล็กอยู่ เนี่ย เดี๋ยวนะ เอาไม่ได้ คุณตาไปละ เดี๋ยวกลับมาค่อยมาหาเล็มเอา ไปในดงลึกนั่นก่อน อุ้ยเต็มไปหมดพี่น้อง แต่มีแต่ดอกน้อยๆ เข้าไปในดงก่อนเด้อ ว้าว ป่านี่เยอะจ้ะ อืม ไม่ต้องไปไกลรถดอกพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ถ่ายทำปลายเดือนเก้าเด้อ บ้านยายสนเฮ็ดออกชาติจ้ะ เนี่ยมันเพิ่งตะมุตะมิอยู่เลย อันนี้ก็ทิ้งไว้ทิ้งไว้ก็จะขึ้นลา เอาอัน นี้ไปก่อน เป็นแพเลยเนี่ย เก็บได้จนกว่าหิมะจะมาถมนั่นแหละ ฝากกดติดตามไปเด้อทุกคนจ้า อันนู้นเห็ดเหลืองจ้ะ ได้บ่ เนี่ย เดี๋ยวไปพึ่งลม ให้เขาแห้งสักหน่อยแล้วก็ค่อยคัดอีกทีหนึ่ง คือว่าลาตุเบียละ เจอเห็ดเหลืองอีกแล้วทุกคนจ้ะ อุ๊ยอันนี้รู้สึกจะเปื่อย มันเปื่อยแล้วจ้ะ ไปเอาดอกที่มันกินได้นู่น ดอกนี้งามๆอยู่ สวยอยู่จ้ะ เห็ดขอนเห็ดตอก็กำลังขึ้นเต็ม แถวตีนเขานี่มีรอยคนมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวย้ายป่าใหม่เนาะ ไปเอาจักรยานไปป่าใหม่จ้ะ อันนี้ ดินมันแข็งนี่เขาโตเต็มที่แล้วเด้อดอกเขาเล็ก มันเป็นดินแข็งจ้ะ ไปต่อกันจ้ะ เอาจักรยานจอดไว้ปากทาง เดินเข้ามาตรงนี้ลึกอยู่แต่ว่า เห็นคนคนนึงก็เลยเดินลบมาทางนี้จ้ะ ถ้าเห็นคนก็กลัวเด้อ กลัวคนที่ว่า มันไม่ซื่อเดี๋ยวมันจะมาทำลายเรา เรายิ่งหัวดำอยู่อยู่ในป่านี่ ปีที่แล้วเคยเอาเห็ดตรงนี้ ปีนี้มันจะเหลือให้เก็บไหม ลอยขึ้นนัวเอเล่แท้พี่น้อง เกือบเหยียบเห็ด เจออยู่จ้ะ สวยอยู่ ฝนเอ้ยอย่าเพิ่งมาเด้อ เอาได้ขี้ฝอยเมื่อกี้ ตะกร้าเสบียงเอาไว้นี่ไม่กล้าเอาไว้กับจักรยาน อ๋อมันยังไม่โผล่มาจากดินปีที่ปีก่อนนู่นมาเก็บเดือนตุลา มันยังโผล่ไม่หมดจ้ะ ปกติ ติดงเนี่ย ดอนนี้เอาไปไม่หวาดไม่ไหวเด้ อันขึ้นก่อนก็เน่า เนี่ย ถึงบอกว่ามันยังไม่โผล่หมดจ้ะ ส่งเห็ดผึ่งจ้ะ เฮ้อมันมาขึ้น เจอหนาวเนาะ ก็ขึ้นเจอหนาวเด้อพี่น้องเด้อ เซ็ตเลยขอหล่อเลย ดู จะเค็ดเมาเฮ็ดกินได้เพียบไปเลย อันนี้เฮ็ดเบื่อเฮ็ดเมา อันนี้เฮ็ดกินได้จ้ะ สะออน Aika paljon pilaantunut sieniä. Huono ilma. Kuuma kylmä välillä. Suppiro vaavero se tykkää kylmä keli. Kato, marantunut. แต่ว่าอย่ายิกเฮ็ดเด้อยิกจ้ะ มันกินไม่ได้ ทนมากก็เน่า เอาไว้ให้เป็นเชื้อ นู่นจ้ะเต็มเป็นดอนอยู่นู่น อุ้ยเพียบเลยไปทางนู้น เยอะมากจ้ะ นึกว่าแต่จะไม่หมานหมานอยู่ เป็นแพเลย หาฉากก่อน เสียดายขาเขาเนาะทุกคนจ้ะ มันเปื่อย เอาหัวกุ้งหัวขาด อืม ทั้งดำทั้งเหลืองอ้าว แม่จะเว้ย กระตาทับ มาอดตาตาไปกับเปียนี่นะก็กะกุน ยัดแต่ สิเต็นตุเละโฮแม่ มัน หนาเกิน นี่กินได้ไหม ถอนก็ขึ้นทางกระจุกแบบนี้จ้ะ ว้าวไปทางไหน อีก อืม ดู เสียดายเนาะตั้งครึ่งขาเน่าเลย อุ้ย นู่นก็มีเต็มไปหมด อุ้ยข้างหลังจะไปข้างหลังก่อน นี่ก็ได้ได้เยอะแล้วเนาะ คลิปนี้คลิปเดียว ไม่ไปเร็วเด้อพี่น้องเด้อ ภาพมันจะสายจ้ะ นู่นดอกเล็กดอกน้อยเต็มไปหมด เก็บได้อีกนานจ้ะ ดอกกระเปียกเต็มเลย เนี่ยอีกสองอาทิตย์นู่นถึงจะโต เป็นเดือนนู่นก็มี เดินก็กลัวเหยียบดอกเล็ก หย่องเอา รู้จักหย่องเอาไหมพี่น้อง ย่องน่ะ เดินย่องเอา พี่น้องจ้าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อที่คลิปหน้าด้วยค่ะเด้อหรือ อี พี หน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาดูแลสุขภาพค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าคุณพระรักษาทุกท่านขอให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเฮ้ยปากากิเล่ thank you so much.